ออกเดินทางได้
โทษนะพี่ไม่รู้สึกถึงการเคลื่อนตัวเหรอ
กูนั่งตีนกูเกงไปหมดแล้วเนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาจะมาขายตั๋วนะ
ไม่ซื้อครับ
คือมึงลงมาแล้วใช่เราต้องไปทางไอ้นี่
ไม่ต้องพูด ทำไมมันติดจังวะวันนี้เลาะซ้ายไปเลยใช่เราเหยียบคันน้ำเงินเนี้ยข้ามไปเลย
เราล้อไปเลยเนาะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมองหน้าเขา
คุณต้องเร็วกว่านี้คุณโดม
เดี๋ยวก่อนรถข้างหลังก็มีเด้อ
ใช่เมื่อกี้คุณไปในจังหวะที่มัน
ไม่ได
รุด
้
เดี๋ยวครูคาดเบลเพิ่มได้ไหมมันปลอดภัยขึ้นไหม
เฮ้ยแต่ว่ามันขึ้นสะพานลอย
เฮ้ย เข้าซ้ายก่อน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 
ใช่
ไป
เข้าได้นะกูไม่รู้แล้วนะตอนนี้มาตรงไหนอะ
ไปก่อนเดี๋ยวว่ากันวงโค้งไปที่เมื่อกี้ที่เขาบอกอะ
ตรงลงไป
ฮะ
ตรงลงไป
ลงไปเหรอตรงไปก่อน
ตรงลงไปเมื่อ
วงโค้งไปวงโค้งไป มึงบอกให้กูตรงลงไปเมื่อกี้แล้วกูบอกว่าโค้งไหมเขาบอกให้โค้งบอกตรงลงไป
ดาวนองพระประแดงถูกแล้ว
มันต้องโค้งถูกอะไรล่ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราเพิ่มเงินรางวัลในรายการ6 ล้านบาทจากพี่โค้ดดี้ครับของพวกคุณคือออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
โอ้ ย 10 บาท 10 บาทครับ
ยังไม่ได้6 ล้านเสีย10 บาทก่อนแล้ว